สวัสดีครับผมปอนพระบ้านพุทธกุลแรงนะครับ วันนี้ผมมารีโนเวทที่บ้าน ของลูกค้าฮะก็วันนี้ก็เป็นวันส่งงานพอคือ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานก็เลยเพลินมีเห็นพระ ที่เขามีโชว์เนี่ยพอเราเปิดตู้มาก็เห็นพระก็เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมเยี่ยมชมพระ ที่ เขาตั้งโชว์นะมีพระบูชามีหลายๆอย่าง เดี๋ยวไปดูกัน นี่มานี่ตู้ที่เขาบูชาจะเป็นลักษณะนี้ฮะ นี่ ของท่านเจ้าของบ้านนะนี่ฮะองค์นี้มาดูองค์แรกก่อนเลยฮะเดี๋ยวเปิดก่อนองค์แรก องค์นี้เป็น เชียงแสนฮะสิงห์3ฮะเนี่ย เดี๋ยวจะตูมาดูเนี่ย สิงห์3ดูยังไงฮะนี่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะดูที่สังกตินะครับสังกติเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ตรงระดับนี้นะฮะเขาเรียกว่าสิงห์1แล้วก็ลงมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็นสิงห์2แล้วก็ถ้าสังกติยาวลากมาถึงหน้าตักเนี่ย ก็คือสิงห์3เนี่ย อันนี้จริงเสียงเชียงแสนนะฮะดู หนักมากฮะน้ำหนัก หน้าฟ้างอยู่ประมาณ5 นิ้วฮะแล้วก็อันนี้เป็นศิลปะของ กรุงรัตนโกสินทร์นะ นี่ เนื้อสวย เชียงแสนนี่ถ้าเป็นราคาซื้อขายนะเขานับกันเป็นนิ้วแล้วแต่ตกลงอะอาจจะนิ้วละหมื่นหรือว่านิ้วละแสนก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความเก่าของพระ นี่ แล้วถัดมาอีกองค์นี่มานี่ฮะ เดี๋ยวเปิดอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้ปู่ทวดครับนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ฮะ เนี่ย เดี๋ยวเบอร์หน่อย นี่ครับ ปู่ทวดวัดช้างให้วัดจังหวัดปัตตานีฮะ องค์นี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2505ฮะปี05องค์นี้ปี05หน้าตัก7 นิ้ว ดูนะฮะ องค์ใหญ่ เนี่ยด้านท้อง แล้วก็ด้านหลัง เนี่ย แล้วก็จะมีพระแบบทั่วไปที่มันเป็นแบบพระที่ว่าเขาเก็บสะสมเป็นของขวัญที่ว่าเป็นไม่ใช่พระหลักนะที่เขาไว้ถ้าเป็นพระหลักๆนี่ท่านเจ้าของบ้านน่าจะเอาไปแล้ว แล้วก็มาเนี่ยอันนี้เป็น พระเจ้าตากสินมาราชนี่ฮะ แล้วก็ถัดออกมาเนี่ย นี่อะไรครับ เดี๋ยวดูกันนะ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ เป็นสตังรูฮะพ.ศ. เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นตะตังรูฮะนี่ฮะพ.ศ. 2461ฮะนี่ เหรียญ10 สตางค์ฮะ นี่ฮะเหรียญ10 สตางค์ฮะ สร้างเมื่อพ.ศ. 2461อยู่เนี่ยเป็นพวงเลยฮะมีอยู่ไม่ต่ำกว่า 60-70 เหรียญฮะ เนี่ย อันนี้ก็เขาก็เล่นหากันนะครับนี่ก็เล่นหาแต่แล้วแต่ราคาที่ว่าเราเขาจะตกลงกัน เนี่ย อันนี้เมื่อกี้ซูมมาให้เห็นชัดๆเนี่ย นี่ครับนี่ เสร็จแล้วก็ อันนี้ถือวิสาสะขอดู อันนี้พญาพิชัยดาบหักแล้วก็เนี่ยขอดูวิสาสะขอดูนะอันนี้เป็นพระ น่าจะเป็นพระที่ว่าเขาไปทำงานบุญหรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่าเขาเก็บสะสมมาเป็นกล่องเลยฮะแต่อันนี้ผมไม่ขออนุญาตรื้อนะครับเพราะว่าเป็นของเจ้าของบ้านนะ ก็จะให้เพื่อนๆดูเป็น ด้านหน้าอย่างเดียวแต่ไม่รื้อออกมานะครับเพราะว่ามันจะเสียมารยาทนะ เนี่ยเป็นกล่องเลยมีไม่ต่ำกว่า300-400 องค์ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องเงินธรรมดาที่เจ้าของท่านเจ้าของบ้านเขาสะสมไว้ฮะ ก็พระที่อยู่ตอนที่ผมมารีโนเวทเนี่ยก็จะมีเป็นพระบูชาอยู่ 2-3 องค์ แต่ว่าก็เก่าฮะเชียงแสนองค์นี้เก่ามากฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกมาให้ชมนะฮะ นี่ครับ นี่สิง3ฮะ ศิลปะ กรุงรัตนโกสินทร์นะอายุไม่เกิน200 กว่าปีฮะไม่เกินนั้นนะ เพราะว่ารัตนโกสินทร์ก็ประมาณ200 กว่าปี นี่ วางไว้ที่เดิมครับ เป็นไงครับ อันนี้เป็นพระแบบบ้านๆเลยที่ว่าผมก็พามาเยี่ยมชมแต่ว่าเราก็ดูได้มากไม่มาก มากไม่ได้เพราะเป็นพระของท่านเจ้าของบ้านนะ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ